ยิ้มหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานค่ะยิ้มหวานค่ะ
เอาอะไรกระดิ่งตีได้หรอ ร้อนดูเด็กเกรง
มามามาเป็น จะมาเยอะไหม
สีส้ม
เอานี่เข้าบ้านก่อนได้ไหม มานี่เข้าบ้าน
ตัวตามไปถึงนู้นไปได้น้อง
นี่เข้าบ้าน
เดี๋ยวอะไรกระดิ่งก่อน
มั่วผมเป็น ดีได้
ยุ้ยน้องมีตัวอะไรด้วย
กาดินที่ไรอะ
ตอนนี้สีส้มนั่นน่ะสีส้มอ่ะ
ไหน
กาดินไม่ถึงที่
ไหนอะกระดิ่ง
นั่นน่ะสีส้ม เอามาทำไมสีส้มจุดสีชมพูอ่ะ
ลัง <laughs> หมาก็ไม่รู้เหมือน
ว่าใครดีไม่ทัน
ฮะ
ว่าใครดีไม่ทัน
ดูกระดิ่งสุดท้ายดู อย่างสีนี่
ดำมาเยอะเขามีผู้ชายด้วยไม่ใช่มีแต่ผู้หญิงอย่างเดียว
รุ่นปีไหมอะลูก
ฮะ
น้องปีก็รุ่นปีไหม
ดำมาเยอะแต่ว่าดำมาเยอะมันมีผู้ชายด้วย
โอ้โห ดูปกระดิ่งจัง
อันนี้แม่กับพุทธเลย
ไม่เหรอน้องลิง
<laughs> ลั่งเบือนนะ สีส้ม
โอ้กูจะเป็นลมเลย ไหนเหรอเด็ก หมดแล้วไหมเหรอ
ย่างมา เดินนิดนึงอยู่อะ
มัดนั่นน่ะดำมาเยอะก็มา
ไอ้มังลิกเอาน้ำไปอีกนะเดี๋ยว
ลูก หมามันออกไป
ฮะเอาไปเร็ว
หมามัน
เอาบ้านเลย
โอ้โห นุ่มมากระดิ่งเดิน <laughs> กระดิ่งไปเดินฝั่งนู้นเนาะ กระดิ่งมาช้างอะไรวะโตมาฝั่งนี้เดิน ไม่มีเสียง สีส้มนี่ สวยๆนะแต่งตัว
มาจาก
ก็ไอ้กระดิ่งเดินสุดตายไง
มาใหญ่ยับเป็น
ฮะ คุณครู
เฮ้ยมาโรงเรียนเราไม่ยกใคร
คุณเธอเปิดหมวกหน่อยที่คุณเธอ
หนูริน <laughs>